ก็วันศุกร์ที่เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรมสิบ ห้าค่ำ เดือนสองวันพระด้วยนะ นี่ก็มีคอร์ส วัดใจ ที่ศูนย์จิตตภาวนาชินวงศ์นะ ในการที่ เราได้ทำสิ่งต่างๆเนี่ยก็เพื่อ เป็นการเรียนรู้นะ เป็นจุดประสงค์เป็นเป้าหมายที่เราได้ ตั้งเอาไว้นะเพื่อได้เข้าใจความหมาย ของชีวิตแล้วก็ธรรมชาติต่างๆที่มันเกิด หมุนเวียน ที่มันผ่านไปแล้วก็ผ่านมาผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ในเพื่อจุดมุ่งหมายเหล่านี้นะ งั้นพวกเราเกิดมาทำการงาน ทำอาชีพทำหน้าที่ อะไรต่างๆก็ตามมาแหละ มันเป็นเรื่องของการที่เรา เรียนรู้ชีวิต ในกระบวนการต่างๆ ของ ชีวิตนะเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจชีวิตเราเนี่ยมันก็ง่าย ถ้าเราไม่เข้าใจชีวิตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องลำบากอยู่พอสมควรนะ นั้น คำสอนต่างๆนะเวลาที่มีใครไป ทูลถามพระพุทธเจ้านะ เรื่องของความทุกข์นะ เรื่องของชีวิตนี่บางทีนี่ หมายมาว่าคนโน้นคนนี้มาทำให้เราทุกข์ คนโน้นคนนี้ ทำร้ายทำลายเราอะไรเงี้ยท่านก็จะ พูดถึงว่าเออที่จริงแล้วนี่ มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน เรื่องของกรรมเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ย เป็นเรื่องของ วงจร ที่มันอิงอาศัยกันเกิดขึ้นนะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นไม่สามารถที่จะ เกิด ลอยๆได้นะไม่มีอะไรที่มัน เกิดขึ้นมาด้วยความบังเอิญ ด้วยความเป็นโดดเดี่ยวเดียวดายของมัน แต่ว่ามัน มาด้วยเหตุ มาด้วย ปัจจัยของมัน อย่างเช่นว่าอวิชชาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร สังขารเป็นปัจจัยให้เกิด วิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปขึ้นมา ในวงจร ปฏิจจสมุปบาทนะที่มัน ไล่เลียงหมุนเวียนไปอย่างเงี้ยก็เพื่อให้เรานั้นได้เข้าใจ ชีวิตเข้าใจความหมายของมัน ในขณะที่มันเกิดความทุกข์ เกิด สิ่งต่างๆขึ้นมา ชอบคำหนึ่งนะของ นางวชิราภิกษุณีนะ ขณะที่ท่านทำความภาคเพียรอยู่อย่างเงี้ย มีพญามาร ได้มา ทักท้วงนะได้มากล่าวตู่ ว่ามาถามนะว่าที่นี้เป็นของเรา นะชีวิต นี้ นะใครเป็นผู้สร้าง นะชีวิตนี้มีความหมาย อย่างไรอะไรเงี้ยนะ หมายความว่ามาเรียกร้องนะมากล่าวตู่นะ แต่ว่าวชิราภิกษุณีท่านก็ รู้เท่าทัน นะสิ่งเหล่านั้นในขณะที่มันมันมา ทวงถามเนี่ยว่า ว่า แต่ที่จริงแล้วนี่ มันไม่มีความหมาย ไม่มีแก่นสารสาระในชีวิตนะ เหมือนกับ เป็นของว่างนะ เหมือนกับเป็นของว่างเปล่าเหมือนกับเป็นสิ่งที่ หยิบยืมเข้ามานะ ว่าที่จริงแล้วมีแต่ความทุกข์นอกจากทุกข์ นะมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไปนะ นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนะว่านอกจากทุกข์นี้ไม่มีอะไรดับนะ นั้นพอเข้าใจความหมายของ กระบวนการของชีวิตเรานี้ได้นี่เราก็จะเลิกตีโพยตีพาย เลิก ที่จะไป จัดการไปให้ค่า หรือว่าไปตัดสิน สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเรา แม้กระทั่งใน ความทุกข์ที่มันเกิดปรากฏขึ้นนี่แหละ นั้นเป็นธรรมะจริงๆเป็นเครื่องที่มา เตือน เป็นเครื่องที่มาสอนเป็น เครื่อง ที่มาทดสอบเรา ว่า สิ่งที่เราทำมาหากินอยู่เป็นกันนะ นี่มันเป็นยังไง มันเอาตัวรอดได้ไหม มันไม่ใช่แค่ว่า ต้องมาแค่ ตื่นขึ้นมาใส่บาตรทุกวันสวดมนต์ทุกวันอย่างนี้นะ งั้นเอาไม่อยู่นะ เอาไม่อยู่ เห็นหลายคนพอแก่ตัวขึ้นมาอย่างนี้นะ ก็ทำบุญมาทั้งชีวิตนะนะ แต่พอแก่ตัวขึ้นมาเนี่ยก็ รู้สึกว่า ตีอกชกลมนะตีโพยตีพาย ว่าทำไมถึงทำบุญมามากมายขนาดนี้ ทำไมถึงยังต้องทุกข์อยู่ทำไมถึงซวยจัง ทำไมถึงต้อง ประสบพบเคราะห์ร้ายอย่างนี้นะ ก็ทำดีมาทั้งชีวิตแล้วเนี่ยมันก็น่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามา ตอบแทนบ้างอะไรอย่างเนี้ย อันนี้ก็ จะเข้าใจอย่างนี้กัน นะเพราะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าการมา ทำบุญตักบาตรทุกวันเฉยๆสวดมนต์ทุกวันนะ หรือให้ทานทำโน่นทำนี่ทำนั่นวุ่นวายอยู่กับชีวิตของตัวเองงั้น ไม่ใช่นะ จริงแล้วเนี่ยมันต้องครบทั้งสามส่วนนั่นแหละนะทั้งเรื่องของ การให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนาอย่างเนี้ย มันก็ต้องไป ให้มันครบพร้อม องค์ประกอบกัน ไม่ใช่ว่าแค่ทำนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งแค่นั้นเอง ถ้าทำอย่างใดอย่างหนึ่งพอเวลาที่เราเจอความทุกข์เนี่ยมันก็จะเป็นที่เหมือนที่เราเป็นนี่แหละ ก็ตีโพยตีพายตีอกชกลม ร้องไห้คร่ำครวญพิลี้พิไร ล่ำไรรำพันอยู่อย่างนั้นน่ะ อันนี้หาสาระ จริงๆไม่เจอ เราก็เจอแต่แค่ เปลือกเพราะอะไรเพราะว่าเราติดอยู่แค่กรอบ ติดอยู่แค่ รูปแบบพิธีกรรม พิธีการอะไรต่างๆโดยที่เรานั้นไม่ยอมเข้าไป ศึกษาเรียนรู้ ดูกระบวนการทำงานของธรรมชาติเนี่ย นะ ดังนั้นก่อนที่เข้าใจธรรมะเนี่ยมีอยู่คำหนึ่งว่าเออเป็นผู้ที่ถึงกระแสนะ กระแสคือเป็นโสตาปันนะเนี่ยนะเป็นผู้ถึงกระแส ถึงกระแสยังไงก็คือเข้าใจ เข้าใจเหตุปัจจัยของมัน เข้าใจความ ทุกข์ที่มันเกิดขึ้น มันสามารถ ที่จะยอมรับ ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรใดๆเนี่ย โดยที่ไม่มีเราค่อยไปเป็นผู้ทำ ไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของอย่างนี้นะอย่างเช่นว่าเราฝึก เรียนรู้ดูรูปนามดูกายใจเนี่ย ดูอารมณ์ที่มันเป็นจริงๆเนี่ย นะนั้นทำไมเราต้องฝึกเพื่อให้เกิด เป็นฐานที่ตั้งของสติขึ้นมา เพื่ออะไรก็เพื่อว่าให้มันได้เห็นความจริงนั่นเอง ได้เห็น หลักให้มันเรียนรู้ ให้ใจมันได้เห็น ความทุกข์บ่อยๆบ่อยๆเข้า เป็นการที่เรา ได้ไปกำหนดรู้ดูลักษณะของความทุกข์ ที่มันเกิดขึ้นนะ เรื่องของกายก็ตาม รูปร่างกายต่างๆเรื่องของเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์ ปวดแข้งปวดขาขยับพลิกไปพลิกมาอย่างนี้ อันนั้นเราเป็นทุกข์ เราไม่เห็นทุกข์ แต่เราเห็นทุกข์เราก็ดูมันเฉยๆได้ ดูจิตตัวเองอย่างนี้นะ จิตที่มันปรุงแต่งให้เราหัวเราะบ้างให้เราร้องไห้บ้าง เราไม่รู้ทุกข์เราก็ ไปตามมัน นะไปตามความปรุงแต่งของมัน พาเราร้องไห้บ้างพาเรา หัวเราะบ้างเป็นไปตาม เหตุของมันถ้าเรารู้ทุกข์มันก็จะไม่เป็นไปตามทุกข์ เป็นไปตามความเปลี่ยนแปลงของมันอย่างนั้น ทั้งว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ งั้นเราก็ต้องฝึกเรียนรู้อย่างนี้ กว่าที่จะ เข้าใจ เห็นความเกิดดับของมัน ว่าเออทำไมมันถึงจะมีเครื่องเป็นเครื่องการันตีได้ ว่ามันไม่ทุกข์มันก็คือมันเห็นความดับไป ของสภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้น อย่างเช่นว่าความทุกข์ที่ คนมาโกงเรามาทำร้ายเราอย่างเงี้ย ทำร้ายทรัพย์สินเราอย่างเงี้ยมันรู้สึกทุกข์ขึ้นมาเพราะว่ามันแบก มันยึดเอาไว้ใช่ไหม แต่พอเมื่อเราสังเกตดูใจเราเองเนี่ยถ้าฝึกมาฝึกมาเนี่ย มันถ้ามันเห็นทุกข์นี่มันก็จะเห็นแค่ ว่ามันไม่เข้าไปยึดนะ แต่ความทุกข์นะมีอยู่ แต่ว่าจิตมันไม่เข้าไปยึด พอจิตไม่เข้าไปยึดก็แสดงว่ามันยอมรับได้ เป็นกระบวนการที่มันละตัณหาของมันไปโดยชอบธรรม ของมันไปโดยอัตโนมัตินั่นเอง นี่แหละว่าการที่เรา รู้ลักษณะของความทุกข์นี่ก็ เป็นการที่เราได้ ทำกิจในอริยสัจที่มันตรงต่อหน้าที่ นะแทนที่เราจะไปตีโพยตีพายตีอกชกลม แล้วก็แน่นอนละในเรื่องของการเรียนรู้มันก็ย่อมมีความเจ็บปวดเป็นธรรมดา อย่างเช่นว่าเราเอา มือไปกำเหล็ก เผาไฟร้อนๆเนี่ยนะ เราจะรู้ว่าเหล็กมันร้อนหรือไม่นี่มือเรามันก็พองนะ มันก็พองแหละแต่พอต่อไปเราไปเจอเหล็กร้อนอีกเนี่ยมันก็จะรู้แล้วว่า ความร้อนนั้นเป็นอย่างนั้น นะบางทีมันก็มีอาการของความร้อนที่มันผุดขึ้นมาสอนเราก็มี อันนี้แหละคือสิ่งที่ เราได้เรียนรู้ความทุกข์กว่าที่จะสมานแผล รักษาแผลจากมือพองได้นี่มันก็ต้องอาศัยเวลานานใช่ไหม อาศัยความเจ็บปวดมีความเจ็บปวดมีความทุรนทุราย อาศัยความผุพอง และมีหนำซ้ำมันก็ยังทิ้งรอย ไฟไหม้นั้นไว้อีก อย่างคนที่ถูก ท่อมอเตอร์ไซค์ที่มัน โดนขาเนี่ยก็จะเข้าใจสิ่งนี้ นะเวลาที่มันทิ้งรอยแผลเป็นเอาไว้เนี่ย มันเกิดจากการที่มันไปกระทบกับความร้อนนั่นแหละ งั้นเหมือนกันในขณะที่เรา กำลังประสบให้คิดว่าตัวเองทุกข์หรือว่าเป็นทุกข์อยู่นี่ นอน จม กองน้ำตาหรือว่า นอนจมความคิด ของตัวเองอยู่อย่างนี้นี่ มันก็คืออาการที่มันเข้าไปกระทบกับความร้อน เอามือเราไปกำไฟอยู่มันเกิดการเรียนรู้ขึ้นมา มันก็ทุกข์อย่างนั้นแหละเป็นธรรมดา แต่ถ้าเมื่อว่ามันผ่านไปเนี่ย ต่อไปพอไปเจอความทุกข์อย่างเดิมอีกเนี่ยซึ่งแน่นอนแหละว่าเราก็หนีไม่ได้เหมือนกัน ก็ต้องเจอมันอีก อันนี้แทนที่มันจะทุกข์มากมันก็ทุกข์สั้นลงทีนี้มันจะเห็นแค่ความ ดับไปหรือว่าความไม่เข้าไปยึดหมายมั่น ในสิ่งเหล่านั้นเกิดเป็นความเข้มแข็งเป็นความ แข็งแกร่งของจิตใจขึ้นมา ที่มันจะ วางอารมณ์ลงปลงอารมณ์เป็นเห็นอารมณ์ได้ชัดอย่างนี้ขึ้นมา ซึ่งการวางอารมณ์ลงปลงอารมณ์เป็นนี่มันก็ไม่ใช่เราที่เข้าไปผลักไส หรือว่าเข้าไป ยึดรั้งเอาไว้ บางคนเห็นความทุกข์นี่ถ้าไม่รู้เรื่องก็จะพยายามที่จะแก้ไข พยายามที่จะไปผลักไสมัน เพราะว่ายิ่งผลักไสนี่มันก็ยิ่งกลายเป็นการเติมเชื้อ แทนที่เราจะรู้ทุกข์เราก็จะไปละทุกข์ซะอย่างนั้น ซึ่งมันก็ทำผิดหน้าที่ในอริยสัจใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่ถูกพอปฏิบัติไม่ถูก ทางที่เราดำเนินมันก็ไม่ถูกพอเดินไม่ถูกทาง มันก็ไปไม่ถึงจุดมุ่งหมายของมัน มันก็ออกจากกองทุกข์ไม่ได้ออกจากความทุกข์ไม่ได้ ออกจากความหมายมั่นยึดมั่นไม่ได้ มันก็ยังมีกูมีกูอย่างเงี้ย นะก็ยังจะต้องทำโน่นทำนี่เป็นโน่นเป็นนี่ดีเด่นดังขึ้นมา ต้องมีคนยอมรับนับถือสรรเสริญ เยินยอ เป็นที่ยอมรับได้อย่างนั้น เริ่มมีตัวกูของกูขึ้นมา เริ่มมีตัวตนขึ้นมา พอตัวตนเราใหญ่ทีนี้ทุกข์เราก็เยอะนะ ตัวตนใหญ่ก็ทุกข์เยอะมันเรื่องธรรมดา เหมือนอย่าง ลูกบอลกับลูกเทนนิสนั่นแหละผิวพื้นสัมผัส ของลูกบอลเนี่ยมันใหญ่กว่านะ ลูกเทนนิสมันเล็กกว่าอย่างเนี้ย เวลาที่มันเข้าไปใกล้ความร้อนเนี่ยนะ นั้นลูกบอลเนี่ยมันก็ต้อง เสียหายมากกว่ามันได้รับความร้อนมากกว่า เพราะว่ามันใหญ่กว่าลูกเทนนิสนั่นเองนะ นี่เราจะทำยังไง ในตัวตนของเราเราเราที่เราเรียกตัวเองเนี่ย ว่ามันจะเล็กลงเล็กลง อาจจะเป็นลูกบาสนะจากลูกบาสก็จะเป็นลูกบอล ลูกบอลก็ลูกวอลเลย์นะลูกโบว์ลิ่ง ลูกเทนนิสลูกปิงปอง นะลูกสนุกเกอร์เล็กลงเล็กลง เหลือลูกแก้วนะจนกลายเป็นเม็ดกรวดเม็ดทราย จนกลายเป็น สลายหายไปอย่างนี้นะมันก็ต้องอาศัยการขัดเกลาการเจีย การผ่านความทุกข์ นะการเรียนรู้ความทุกข์สิ่งเหล่านี้แหละมันมาเป็นเครื่องขัดเกลา ขัดเกลาตัวตนของเราให้มันเบาบางลงไป อย่างช่างทำไม้เนี่ยเขาจะมี ช่างทำไม้ทำเหล็กเขาจะมีลูกหนู มีหินเจียนะเพื่อเอาไว้ขัดไม้ขัดเหล็ก ให้มันเล็กลงให้มันบางให้มันตรง นะคนเราก็เหมือนกันมีความทุกข์นั่นแหละ เป็นคล้ายๆกับลูกหนูคล้ายๆกับหินเจีย ที่มันมาขัดเกลานิสัยเรา ในความผิดหวังนี่มัน สอนเรา สอนให้เราเห็นความจริงสอนให้เราเห็นความไม่เพลิดเพลิน เห็นความไม่แน่นอนของชีวิตนะ ให้มันขัดไปเถอะให้มันทุกข์ไปเถอะ ทุกข์ให้มันพอทุกข์ให้มันเข็ดขัดให้มันใสขัดให้มันสะอาด ผ่านกระบวนการเหล่านี้ได้นะเราถึงจะ เป็นมนุษย์ขึ้นมาได้นะ ไม่ใช่เป็นง่ายๆนะเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเลยนะ จากความเป็นมนุษย์นะเป็น ปุถุชนคนหนาเนี่ยพอถูกขัดเกลาออกเยอะๆมากๆมากๆเข้าก็ กลายเป็นสาธุชนคนดี กลายเป็นกัลยาณชนผู้มีความงดงาม เข้าสู่อริยชนเนี่ยผู้ที่ห่างไกลจากกิเลสละทีนี้ เข้าสู่กระแสเป็นโสตาปันนะ เป็นผู้ถึงกระแสเห็นความเกิดดับ เข้าใจความเกิดดับ ก็คือถึงกระแส จิตมันตัดสินของมันเอง ว่าเอาอันนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปอย่างเงี้ยนะ อันนั้นเป็นผู้ถึงกระแส มีพระพุทธเจ้ามีพระธรรมมีพระสงฆ์ เป็นพระรัตนตรัยเป็นสรณะ อย่าง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนละ ศีลภายในก็เกิดขึ้นทีนี้ เป็นลำดับอย่างนี้ไป นะค่อยๆขัดเกลาไปราคะโทสะต่างๆเบาบางลงไป จนราคะโทสะไม่สามารถแทรกซึมไปสู่ที่ใจได้นะ แล้วก็ละ สังโยชน์เบื้องสูงนี่ เรื่อง รูปราคะอรูปราคะนะการติด รสอร่อยของ ฌานอรูปฌาน ความฟุ้งซ่าน นะความ มีมานะทิฏฐิ แล้วก็ อวิชชาที่มันครอบงำใจก็ต้อง ค่อยๆขัดเกลาอย่างนี้แหละไปเป็นลำดับลำดับไป แต่ในระหว่างทางที่เราเดินนะก็ให้เราเดินให้มันมั่นคงก็พอ ไม่ว่าเราจะร้องไห้สักอีกกี่รอบเสียน้ำตาสักอีก กี่ลิตรนะ แต่ถ้ามันอยู่ในความภาคความเพียรก็ทำไปเถอะ ร้องไปเถอะ ให้มันทุกข์ให้พอ ทุกข์ให้ตายทุกข์ให้เข็ดจะได้ไม่ต้องกลับมาทุกข์อย่างนั้นอีก และใครที่ไม่รู้จักทุกข์มันก็เป็นทุกข์ ถ้าใครที่รู้จักทุกข์ก็จะไม่เป็นทุกข์เพราะว่ารู้จักมัน มันเติบโตมันเข้มแข็งขึ้นมานะ อันนั้นก็ ให้มีความอดทนมากๆใช้ความอดทนใช้ความขันติในขณะเดียวกันก็ เรียนรู้มันด้วยความเป็นกลางอย่าไปผลักไสมัน อย่าไปอยากกับมันว่างั้นเถอะมันทุกข์มันก็ทุกข์พอแรงอยู่แล้ว ยิ่งไปอยากอีกกับมันอีกก็ยิ่งซ้อนทุกข์เข้าไปหนักอีกนะ อาศัยสิ่งเหล่านี้แหละเราทำ สิ่งต่างๆคุณงามความดีก็ทำมาเยอะมามากแล้ว นะแต่สิ่งที่มันจะเข้าถึงจริงๆก็คือนั่นแหละการที่ต้อง เรียนรู้ยอมรับมัน วางซึ่ง ความดีและความไม่ดีนั้นด้วย นะวางซึ่ง สิ่งที่มันเป็นกุศลแล้วก็อกุศลนั้นด้วยนะ ถึงจะเข้าถึงทางเข้าถึงกระแสได้นะ ก็ฝากพวกเราเอาไว้นะ เดี๋ยวเราได้สวดมนต์ทำวัดเช้ากัน